เออหนูงงเหมือนกันน่ะหนูไม่ชอบซีนนั้นเลยอ่ะทำไมหนูเป็นผู้ถูกเลือก
เออ
คือแบบ
ยังไง
คือแค่คือหนูรู้นะว่ามันคือพี่มิมแต่ว่ามันน่ากลัวมากแล้วอีกอย่างหนึงคือผีต้องโผล่มาตรงหน้าต่างแล้วหนูต้องนอนหลับ
อืม
แล้วหนูนอนไม่หลับ
อืม
แล้วหนูต้องนอนมองหน้าเขาอะ เออ
อืม เออ
เฮ้ย
ใช่
แล้วหนูก็ต้องไปวาดรูปข้างนอกอีกแล้ววาดทำไมมันน่ากลัว
เออแล้วพี่หยาดก็ทิ้งเราด้วยอ่ะยี่เออรู้สึกไงรู้สึกไง
ใช่ คือรู้สึกแบบ ทำไมเป็นเรา
อ่า
Why is it always me ทำไมต้องเป็นเรา
ใช่ไหม
ค่ะใช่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 
คือยี่ก็คิดแบบนั้นใช่ไหมทำไมเป็นฉัน
ใช่ค่ะทำไมเป็นฉันแต่เอาจริงๆแหละพี่คือ เฮ้ยแต่ทำไมเป็นหนูอะ
อืม
คือหนูไปนอนกับพี่หยาดได้ไหมอะ
ใช่ไหม
พี่แอมนอนตะแคงทั้งคืนคือหนูรู้สึกว่า <laughs> เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าตอนนั้นอะครอบครัวเรายังไม่รับรู้ถึงว่าผีอะ
โอ้โห
แบบ
อ่า
ผีมันอยู่ในบ้านเราเขาอาจจะไม่เชื่อเท่าไหร่
อืม
และแบบเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งมา2 วันแรก3 วันแรกเองมั้งคะ
อืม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 
เขาก็เลยแบบเอ้ยนอนนอนไปเหอะมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าพอที่ยี่เจอประสบการณ์นั้นอะ
อืม
ยี่มาเล่าให้พี่หยาดฟังแล้วแบบหลังจากนั้นยี่ก็นอนกับพี่หยาดมาตลอดเลย
อืมอืม
อืม
ตอนนั้นยี่รู้สึกอะไรเหรอตอนนอนกับแย้มอะ รู้สึกว่าไงมั่งรู้สึกพี่แย้มเป็นอะไรป่วยไม่สบายหรือผีเลย
ถ้าเล่าในมุมของยี่นะคะ
อืมอืมแย้มแย้ม
พี่แยมเริ่มมีอะไรแปลกๆคือตอนนั้นอาจจะแค่แบบคือแค่เห็นเขาแบบตาแดงแล้วแบบอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหยี่ยังไม่กลัวอีกเหรอ <laughs> ยี่ตาแดงแล้วแบบ
อืม
ปิดแล้วพูดคำหยาบอะ
อืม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 ใช่ใช่ใช่
แล้วคือแบบยี่ตอนนั้นก็เริ่มกลัวแล้วแหละ
อืม
แล้วยี่น่าจะคือตอนนั้นยี่ยังเด็กๆก็น่าจะยังไม่รู้หรอกว่าแบบผีมัน
อืมอืม
ทำไมถึงมีทำไมผี
อืมอืม
ถึง เข้ามาสิงพี่สาวเราทำไมถึงเลือกพี่สาวเรา
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วตอนนั้นครอบครัวเราก็อยากจะยังไม่เชื่อ
อืม
เราไปนอนกับพี่สาวเราคืนนั้นเลย
อืม
หนูนอน เขาหันมาแล้วเขาแสยะยิ้มให้หนูอย่างเงี้ย แล้วแบบตาแบบตรงๆเลยแบบไม่กระพริบเลยอะ
อืม อืม
ตอนนั้นแหละคือตอนที่รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่พี่สาวเรา
โอเคใช่
โอ้ยแต่แปลกมากเลยอะภาคแรกก็เป็นหนู
อืม
ภาคที่สองก็ต้อง โดนยายช่วยทั้งแม่ทั้งผีชุดดำมารุมหนูหมดเลยอะ
อืมอืม อืมอืมนีน่าอยากบอกอะไรยี่
สู้ๆมันอาจจะไม่ได้สำเร็จแต่สู้ๆ
อืม อืม
เราเก่งมากๆแล้วอะ
อืม
เราเก่งมากๆที่เราผ่านตรงนั้นมาได้อะ
อืม
ภาคสองอะยี่ผ่านตรงนั้นมาได้คือ
อืม
ชนะเลิศ
ครับ
คือแบบ เจอทั้งทุกตัวทั้งผีชุดดำแม่ผีแม่ผียายช่วย
อืม
คือ อยากจะบอกยี่ว่าแบบสุดยอดอะ
ครับ
เธอเก่งมากๆอืม
อืมอืมอืม